สำหรับชีวิตคิดบวกของผมนะครับผมง่ายๆเลยครับก็เดินเข้าไปเวลาเราซื้อข้าวซื้อของ จากร้านสะดวกซื้อนะฮะไม่ต้องใช้ถุงก๊อบแก๊ปก็ได้ครับผมเพื่อให้โลกเราไม่ต้องมานั่ง โดนทำลายด้วยถุงพลาสติกนะฮะถือออกมาได้ก็ถือครับแต่ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะครับ แน่นอนครับเพราะว่าถุงผ้ามันก็เป็นการใช้ได้หลายครั้งนะครับถุงพลาสติกมันใช้ได้ครั้งเดียวมันเป็นวิธีที่ทำให้เราคิดบวกแบบง่ายๆใกล้ตัวครับโดยการที่เรา ไม่ต้องคิดอะไรเยอะๆ การที่เรา เข้าไปซื้อของสักครั้งหนึ่งแล้วเราไม่ได้ใช้ถุงก๊อบแก๊ปถุงพลาสติกเนี่ยมันก็ ลดปริมาณถุงพลาสติกไปได้ละครั้งหนึ่งถ้าเราซื้อ10 ครั้งก็10 ถุงนะครับผมก็ ช่วยเหลือโลกของเราเพื่อให้เราจะได้มีโลกอยู่ต่อไป โลกก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ภูมิอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับถ้าเราคิดบวกไว้ครับทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ต่อไปแล้วก็ช่วยรักษา สภาพแวดล้อมให้อยู่กันไปกับเรานานๆนะครับผมก็เริ่มจากที่ตัวเราก่อนครับเราก็ทำให้เขาเห็นก่อนว่าเนี่ยมันทำได้จริงๆนะกับการที่เราลดโลกร้อนโดยที่ ไม่ต้องคิดอะไรยากๆครับผมทำง่ายๆโดยการ เนี่ยฟึบทำให้เขาเห็นเขาก็จะได้รู้ว่ามันง่ายมาก จริงๆมันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับถ้าเกิดคนเราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ หนึ่งแรงนะฮะมันก็จะได้แค่1 ครั้งนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามีสัก10 แรง20 แรง30 แรง100 แรง1,000 แรงที่เราร่วมมือร่วมใจกันนะครับผมว่าโลกนี้ไม่ได้อยู่กันได้ต่อไปเรื่อยๆโลกเรามีอยู่ใบเดียวนะครับผมก็ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยครับก็ช่วยกันครับแค่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่ทำให้โลกเรา สามารถอยู่ได้ต่อไปเรื่อยๆโดยที่ต่อเวลาเข้าไปอีกครับ ชีวิตต้องคิดบวกแล้วคุณนะครับ